ก่อนหน้านี้นะคะเป็นประเด็นที่สังคมค่ะยังคงจับจ้องกันอย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับผู้วิเศษรายใหม่ที่จอถูกแฉต่อจากหมอบีนะคะหลังอาจารย์ดนัยปรีชาประสิทธิ์ค่ะนักวิชาการชื่อดังด้านศาสนาปรัชญานะคะได้ออกมาโพสต์เป็นในเกี่ยวกับผู้วิเศษแล้วก็วัดรายต่อไปซึ่งหลายคนนะคะต่างก็คาดเดาว่าคือใครกันนะ ในเรื่องนี้เองค่ะก็มีลูกศิษย์บางส่วนนะคะเข้าไปสอบถามกับอาจารย์เอจักรพรรดิด้วยเช่นกันค่ะขณะที่กำลังไลฟ์นะคะในวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาโดยมีคนนะคะเข้ามาสอบถามกลางไลฟ์ค่ะว่าตอนนี้มีประเด็นผู้พิเศษต่อจากหมอบีมีแต่คนว่าเป็นอาจารย์นะคะรู้หรือเปล่าซึ่งอาจารย์เอนะคะก็มีการตอบว่าไม่รู้เลยครับไม่รู้คนเนี่ยตีความยังไงแต่ส่วนตัวอาจารย์เนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการพนันถึงจะอยู่ในสายมูแต่อาจารย์เนี่ยจะเป็นการให้บูชาของมงคลซึ่งขึ้นอยู่กับความพอใจแต่ละคนแล้วก็มีการดูดวงก็ดูจากโหราศาสตร์และไม่เคยมีการดูดวงส่วนตัวและการทำพิธีอะไรอาจารย์เนี่ยก็จะมีคลิปให้ดูตลอดอาจารย์ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคทุกกรณีไม่ว่าจะที่ไหนก็ไม่เคยมีการรับบริจาคและทุกครั้งที่มีการทำอะไรเนี่ยอาจารย์ก็จะปรึกษาทีมกฎหมายทุกครั้งว่าทำได้ไหมจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าใครที่อยู่กับอาจารย์เนี่ยก็จะรู้แล้วอาจารย์ก็ไม่ใช่หมอผีอีกด้วยค่ะ
เป็นการแจ้งให้เราทุกคนได้ทราบว่าอาจารย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับหวยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับหวยในทุกกรณีไม่มีเว็บการพนันไม่มีการดูดวงส่วนตัวไม่มีการแจกเงินนะคะเพราะว่าหลังๆมามิจฉาชีพใช้หน้าอาจารย์หนักมากจนแบบหลายคนเข้าใจอาจารย์ผิดแล้วก็อาจารย์ก็โดนต่อว่าด่ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่อาจารย์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเราทุกคนที่ติดตามอาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนและไม่เคยยุ่งด้วยไม่มีการบอกใบ้หวยใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคก็เป็นการแจ้งข่าวให้เราทุกคนทราบโดยทั่วกันนะครับ
ซึ่งในขณะนั้นเองนะคะจะเห็นได้ว่าเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งค่ะก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าจารย์บอกว่าไม่ใช่แบบหมอบีเพราะไม่ใช่หมอผีและไม่เคยระดมทุนรับบริจาคและอีกข้อความนะคะที่บอกว่ายังไม่ถึงคิวอาจารย์นะรอบนี้พี่หนุ่มเฉลยแล้วคนที่รับไม้ต่อหมอบีก็คือเจนสัมผัสได้ค่ะ ซึ่งพอจบจากกรณีของคุณเจนยานทิพย์นะคะในขณะนี้ที่กำลังรวบรวมหลักฐานเองนะคะก็มีข่าวลือหนาหูค่ะว่าจะมีผู้พิเศษรายอื่นๆอีกนะที่จะถูกเปิดโปงค่ะจนกระทั่งล่าสุดนะคะพุทธพุทธอภิวรรณในรายการพุทธทอล์กนะคะแล้วก็เพจบิ๊กเกียนค่ะได้ออกมาเปิดประเด็นนะคะเป็นที่จับตาอาจารย์เอจักรพรรดิค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้วิเศษลำดับถัดไปหรือไม่และในประเด็นที่อ้างว่าอาจารย์เอนิมิตเห็นหน้ากากพระแม่เนี่ยจึงได้สั่งทำและเข้าพิธีพร้อมเปิดเผยมูลค่าว่ามีมูลค่ากว่าสิบล้านบาทค่ะ โดยพุทธนะคะยังเปิดเผยด้วยค่ะว่าทีมงานพุทธทอล์คค่ะได้หาข้อมูลช่างที่ออกแบบ แล้วก็หล่อหน้ากากนะคะทำจากโลหะ และเมื่อถามว่าทำจากเพชรพลอยของจริงหรือไม่ ทางช่างแกะสลักนะขอไม่ตอบ และบอกว่าราคาเนี่ยไม่ถึงขนาด สิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งช่างแกะสลักนะคะบอกว่าไม่สะดวกตอบจริงๆ เพราะว่าเป็นข้อมูลของลูกค้า ราคาไม่ถึง สิบ ล้าน แต่บอกไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ลูกค้ามีไอเดียมาให้ทางเราได้ออกแบบลายเส้น ปั้นแล้วหล่อทำออกมาแค่ชิ้นเดียวค่ะ รวมไปถึงบิ๊กเกียร์นะคะก็มีการโพสต์ว่าเอเนี่ยรู้อยู่แก่ใจควรชื่นชมคนไทยซึ่งสร้างงานศิลปะได้อย่างประณีตไม่แพ้ชาติใดในโลก ค่าฝีมือเนี่ยไม่ถึงแสนด้วย เขาบอกบิ๊กเกียร์มาค่ะและจากประเด็นนี้เองนะคะ ทาง TOP DARA ค่ะจะพาไปเปิดประวัติของเอจักรพรรดินะคะ จากพ่อค้าครีมสู่อาจารย์สายมูค่ะ เอจักรพรรดินะคะมีชื่อจริงว่าธนกิจผ่องใสค่ะ เป็นที่รู้จักในชื่อของเอจักรพรรดินะคะ หรือว่าอาจารย์เอจักรพรรดิค่ะ ภูมิลำเนานะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าของบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่งจำกัดค่ะ โดยเจ้าตัวนะคะ ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ชีวิตในวัยเด็กของอาจารย์เอนะคะ เคยเล่าว่าครอบครัวนี่มีฐานะค่อนข้างยากจนค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง มีพี่น้องหลายคน ในแต่ละวันเนี่ยจะต้องช่วยครอบครัวรับจ้างงานต่างๆนะคะ ตั้งแต่เด็กและหาเงินเพื่อเรียนหนังสือด้วยตัวเองค่ะ หลังเรียนจบปริญญาตรีนะคะ อาจารย์เอค่ะ เริ่มหันเข้าสู่เส้นทางการทำงานธุรกิจนะคะ เริ่มต้นจากการขายของออนไลน์ โดยใช้โมเดล dropship นะคะ คือไม่ต้องมีสต็อกสินค้าเอง เคยทำธุรกิจนะคะ สบู่ผิวขาวภายใต้แบรนด์ Neon White ค่ะ ภายใต้บริษัทของ Neon White Thailand จำกัดนะคะ แต่ก็มีการทุลักทุเลอยู่บ้าง เพราะเคยประสบปัญหาทางธุรกิจหลายเรื่อง ไม่ว่าจะประสบปัญหาการขาดทุน โดนโกงนะคะ จนหมดตัว ฐานะการเงินเนี่ยแย่สุดจนมีเงินเหลือแค่หลักสิบบาทในกระเป๋าค่ะ ชีวิตของเอจักรพรรดินะคะก็มีการพลิกผันค่ะจากธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะขยายไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อสายมูไม่ว่าจะเป็นของมงคลเทวไลยและการให้คำพยากรณ์แก้กรรมนะคะแนวทางพฤติกรรมชีวิต เมื่อธุรกิจหลักนะคะเริ่มได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจและช่วงโรคโควิด สิบเก้า นะคะระบาดอาจารย์เอนะคะได้มีโอกาสได้พบกับซินแสคนที่ให้คำแนะนำด้านศรัทธาแนวทางมูทำให้หันมาสู่เส้นทางสายมูเต็มตัวค่ะที่เห็นเห็นนะคะก็จะมีวิธีการขอพรนะคะทำบุญความเชื่อแก้กรรมแล้วก็พยากรณ์ดวงค่ะ ถูกเผยแพร่บนเพจ Facebook นะคะที่ชื่อว่าเอจักรพรรดิที่มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่ ล้านคน เทวาลัยนะคะขึ้นชื่อว่าจักรพรรดิเทวาลัยค่ะ ในเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะคะ ภายในเนี่ยประดิษฐานองค์เทพค่ะ เช่นพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์ปู่นาคาจักรพรรดิให้ผู้เคารพนับถือเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ขอพรค่ะ อยากเป็นคนที่ดวงดีอย่าลืมดูแลดวงตัวเองนะครับ นี่คือคำเชิญชวนผ่านคลิปนะโดยอาจารย์เอนะคะได้มีการทำพิธีกรรมในมหาฤกษ์แห่งปีนะคะทำพิธีปวิตรยาตา พร้อมพิธี สิบห้า มหาตันตะก่อนอัญเชิญดวงไปประเทศอินเดีย เพิ่มความเป็นสิริมงคลสูงสุด และเสริมดวงในทุกด้านของชีวิต เพื่อยกฐานะของทุกดวงแบบ วี ไอ พี สำหรับท่านใดเนี่ยที่ประสงค์ให้อาจารย์ดูแลวางแผนดวง มีพิธีกรรมเนี่ยใหญ่ทุกเดือน ทั้งในไทยและก็อินเดีย พร้อมได้รับของมงคลทุกเดือน ชุดพิธีบุตรเทวาค่าครู สอง องร้อยเก้าสิบเก้า ต่อเดือนค่ะก่อนที่จะมีคลิปนะคะมีการเปิดให้ดูครั้งแรกนะคะกับหน้ากากพระแม่นะคะมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจารย์เอค่ะก็มีการระบุไว้ว่าพระพักตร์พระแม่ทุรคา นี่คือพระพักตร์สายวิชาที่อาจารย์สำเร็จวิชาที่ประเทศอินเดีย เป็นพระพักตร์หนึ่งเดียวในโลก โดยพระพักตร์ที่อาจารย์เอเนี่ยนิมิตเห็น และสร้างโดยอาจารย์มิ่งศิลปินไทย ประดับด้วยเพชรพลอยทั้งพระพักตร์และหลังจากเสร็จพิธีอภิเษกแล้ว จะนำกลับประเทศไทยเพื่อทำพิธีครอบครูให้กับลูกศิษย์ในงานไหว้ครูนั่นเองค่ะเอาละค่ะงานนี้นะคะเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าทางด้านอาจารย์เอจักรพรรดินะคะจะออกมาโต้เรื่องนี้ยังไง และขอฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะคะว่าถ้าศาลยังคงไม่ตัดสินนะคะก็ถือได้ว่าอาจารย์เอจักรพรรดิยังไม่มีความผิดอะไรค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย